Hello.
ตอนนี้คุณก้อยอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณก้อยจะมาเล่าเรื่องที่ชื่อว่าผีเฝ้าวังนะครับสวัสดีครับคุณก้อยครับ
สวัสดีค่ะพี่เจ
ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับคุณก้อย
ชัดค่ะชัดค่ะ
คุณก้อยเคยเล่าเรื่องราวให้เราฟังหรือยังอ่ะ
เคยเคยมาหลายเรื่องอะค่ะ
เอ้ยจริงเหรอผมจำคุณก้อยไม่ได้เดี๋ยวนะคุณก้อยอ๋อน้องติดต่อมาโอเคโอเคโอเคอ่ะคุณก้อยวันนี้คุณก้อยจะมาเล่าเรื่องที่ชื่อว่าผีเฝ้าวัง
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นที่ไหนอะ
ที่ออสเตรียค่ะ ที่เวียนนา
ออสเตรีย อ๋ออันนี้วังที่เวียนนา
ค่ะ พระราชวัง ใช่ค่ะพระราชวัง
เออ อ่าฮะ
เชิญบุญเชิญบุญค่ะที่เวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คือ 3 ปีที่แล้วก็คือก็ได้ไปที่ยุโรปค่ะ
ครับ อือหือ
ก็ไปทำงาน ด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วคราวนี้ พอ ก็ตอนจะกลับก่อนที่จะกลับประเทศไทยอะค่ะก็เลย
ครับ
ไปที่แวะไปที่
อือหือ
ที่ ออสเตรียก่อนเพราะจะต้องขึ้นเครื่องที่ออสเตรียแล้วตอนเช้าช่วงเช้าเขาก็เลยพาไปเที่ยวอะ
ครับ ครับ อือหือ
เที่ยวที่พระราชวังเชิญบุญค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เหมือนทั่วๆไปอ่ะเหมือนที่เราไปเที่ยวไอ้พระราชวังเก่าๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนแรกคือเข้าไปห้องแรกพ
อืม
อเข้าไปห้องแรกก็จะเป็นห้องโถงใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ดูนิทรรศการอะไรไป
อ่า
ปกติ
ครับ
ก็คือนี่พอเข้าลึกเข้าไปเรื่อยๆคือเป็นห้องทำงานพอเริ่มเข้าไปในห้องทำงานเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มแบบมีกลิ่น
อืม
จางๆกลิ่น
อันนี้คือคุณก้อยเข้าไปในช่วงกลางวันแสกๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
กลางวัน
แล้ว
กลางวันแสกๆเลยค่ะ
แล้วตอนที่เข้าไปนี่มันก็มีคนไปร่วมดูกับคุณก้อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะก็มีคนอื่นน่ะนักท่องเที่ยวคนอื่นน่ะก็ไปปกติแต่เราพอเราเข้าไปปุ๊บมันก็
อ่าฮะ อ่า ครับ อืม
เอ๊ะทำไมฝรั่งคนที่ยืนข้างหลังเราเขา กลิ่นเหมือนไม่อาบน้ำเลยอะ
เหม็นเน่าว่างั้นเถอะ
ไม่เน่านะพี่เจมันเป็นแบบ
เหม็นเต่า
เออประมาณนั้นนะคะคือแบบแต่ว่าเป็นแบบเหมือนฝรั่งเขาไม่อาบน้ำสัก
เออ เออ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  ครับ
หลายหลายวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนั้นเหมือนกับว่าแบบก็หันซ้ายหันขวา
อ่า
ก็เอ๊ะดูหน้าตาก็เหมือนจะสะอาดดี
ครับ
<laughs> ก็ได้กลิ่นจางๆแต่พอเดินเข้าไปเรื่อยๆเป็นไปถึงห้องแบบห้องนอน
อืม
ห้องก็กลิ่นก็เริ่มเข้ม
กลิ่นเริ่มค่อยๆเข้มขึ้นพอเข้าไปในห้องนอนใช่ไหมครับ
เข้มขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้ก็จากห้องนอนก็ไปห้องแบบห้องหน้าห้องที่เขาแสดงมีภา
อะฮะ อืม
พของพวก พระราชวงศ์อะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ไปยืนดูปุ๊บกลิ่นนั้นก็ เตะจมูกเลยคราวนี้
อืม
ชัดขึ้นชัดขึ้นเลยเหมือนแบบเขามายืนข้างๆเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็หันไปหันซ้าย
อืมๆๆๆ
ไอในระหว่างที่เราเดินเดินไปแล้วก็พยายามดูว่าเอ๊ะฝรั่งคนไหนไม่อาบน้ำบ้างวะทำไมมันเป็นกลิ่นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมๆๆอะฮะ
มันก็เข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
พิสูจน์ ครับ
แล้วก็หันหน้าหันหลังเอ้ามันไม่มีคนยืนอยู่ข้างหลังเรา
เออ
มันมีคนยืนที่อยู่ยืนอยู่ไกลๆ
อา
ที่เขาเดิน ที่มันใครอ่ะ ก็ ที่กลิ่นก็อยู่อย่างนั้นอ่ะตลบอบอวนอยู่อย่างนั้นอ่ะอยู่
อืม
เพื่อนๆไปด้วยก็เราถาม ได้กลิ่นอะไรปะ
ครับ
อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยบอกเฮ้ย มีแล้วก็บอกว่าเราก็บอกเขาว่าเออเนี่ยมันเป็นกลิ่นประมาณแบบฝรั่งไม่อาบน้ำว่าฝรั่งคนไหนไม่อาบน้ำว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อา
จนแบบ เดินไปทุกห้องมันก็เหมือนแบบดูแบบไม่มีความสุขอะเมื่อ
ครับ
ทำไมกลิ่นนี้มันแบบจะเหม็น
มัน
ก็
เหมือนมันติดจมูกเลยขมคอเลยว่างั้นเถอะอะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึไปตรงไหนก็จะได้กลิ่นนี้ตามอยู่ตลอดเวลาคือกลิ่นเหม็นสาบอะว่างั้นเถอะ
เสร็จแล้ว ใช่ ใช่ใช่ค่ะเป็นกลิ่นเหม็นสาบ
อะฮะ ครับ
จนแบบว่าออกไปตรงที่เขาแบบก่อนที่จะออกประตูเนี่ยมันก็จะมีขายพวกของที่ระลึก
อืม
อะไรพวกเนี้ย
ครับ
กลิ่นนั้นก็ยังอยู่แต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มจางแล้ว
ตามตลอด อือฮึ
เริ่มจาง
ครับ
แล้วก็เริ่มแล้วฉุดคิดแล้วใช่แน่แน่ใช่แน่แน่
อืม อืม
ก็เดินพอเดินพ้นประตูวางออกมาปั๊บเนี่ยประตูที่เป็น วางเนี่ยก็ หายเลย
หายเหม็นทันที
หายเลยก็บอก
อะฮะ
อะอะไรเนี่ยก็บอกเฮ้ย
เออๆๆ
ทำ อะไรว่ามาไกลขนาดนี้ยังมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกว่า
เออ จะมาไกลขนาดไหนตรงไหนมีผีมันก็มีอะครับคุณก้อย <laughs> อะฮะอะฮะคือรู้สึกงงว่าเรามาอยู่พื้นที่แบบเนี้ยอ่ะอยู่กับ
ใช่ ใช่
ฝรั่งเงี้ยอะแล้ว
ใช่
ทำไมมันมีผีอย่างนั้นไหมงงใช่งั้นไงใช่ไหม
เออมัน ใช่ค่ะ
อะฮะ
ใช่ทำไมมันมีผี
อา
ทำไมเรายังเจอผียังเจอแบบนี้ซึ่งแบบเอ้ยที่ประเทศไทยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะอะไรเงี้ย
อา <laughs> คือ
มาไกลกัน
แค่นี้กูก็กลัวพอแล้วอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่อะไรใช่ที่นี่
อะฮะ ยังจะตามมาเจอผีถึงที่นี่อีกอะไรอย่างนี้
คราวนี้กลิ่น ใช่ค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็ คราวนี้พอ วันทั้งวันนั้นเราก็ไปที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยพอตกเย็นเราก็กลับที่พักใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ที่พักเนี่ยพอคราวนี้จะนอนแล้ว แต่ว่าปกติอะคือเหมือนว่าเวลาไปนอนที่โรงแรม ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเปิดโคมไฟไว้ไม่ปิดไฟมืดทั้งหมดทั้งห้องอะค่ะ
ครับ
เออแต่แล้วคราวนี้เหมือนกับว่าตอนที่แบบกำลังจะหลับแล้วเคลิ้มเคลิ้มจะหลับแล้ว มันเหมือนแบบ นิดนึงอะหางตา เรานอนตะแคงอะไรเงี้ยหางตาปุ๊บเหมือนมีผู้ชายตัวใหญ่
อ่าอ่า ครับ อืม
ยืนอยู่ปลายเตียง
มีผู้ชายตัวใหญ่ยืนอยู่ปลายเตียง
ใช่มันเค้มเค้มมันเป็นเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นอะค่ะพี่เจ
อือหืออือหือ
เค้มเค้มก็เฮ้ยอ้าวเอาแล้ว เฮ้ยทำไมฝรั่งจะผีฝรั่งจะมาหลอกเราได้ไงวะคือแบบรู้เลยว่า
อืม
เพราะว่าคนที่นอนคนที่เป็นรูเมทอะ
ครับ
ก็นอน
อ่าฮะ
นอนหลับไปแล้วนอนหลับไปไม่รู้เรื่องแล้วเราก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
เฮ้ยเขาก็หลับไปแล้วนี่หว่า
อืม
อะไรเงี้ยยืนอยู่พัก ก็ไม่มั่นใจว่ามันนานแค่ไหนแต่ว่าเขาว่าเป็นสีเทาเป็นไม่ได้เป็นเสื้อผ้าแต่รู้ว่าใส่เสื้อผ้าคล้ายๆคล้ายๆทหารเหมือนรูปที่เราเห็นที่พระราชวังอะ
อ่า
เมื่อตอนกลางวันแต่ว่าไม่เป็นสีนะคะเป็นขาวดำแต่ไม่เห็นหน้า
อืม ครับ อ่า ครับ
ก็ โอ้ยขนาดมาไกลขนาดนี้ก็ยังแบบ
ยังจะมาเจออีก
ซึ่งก็ คือแบบคิดในใจว่าต้องการอะไรไม่เข้าใจ
อืม อืม ครับ
อะไรเงี้ยก็เลยคิดในใจว่าอ่ะคิดเหมือนแบบผีไทยแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวจะทำบุญไปให้
อ่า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 
ที่เนี่ยว่าเดี๋ยวกลับประเทศไทยก่อนนะอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะทำบุญไปให้อะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
ก็เลยแบบหลับตากับแป๊บหนึ่งก็ หายก็หายไปเลยค่ะ
อือหือผีก็หายไปคือเงาดำนั้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็หายไป
อืม ใช่ หายไปค่ะ
อืม
แค่นึกไม่ได้พูดนะแค่นึกเฉยๆว่า
แค่นึกว่าจะ อ่ะเดี๋ยวทำบุญไปให้เว้ย
อ่ะ
เดี๋ยวทำบุญไปให้ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อือหือ
ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยคิดว่าเออ เพิ่งเข้าใจว่าเออผีมันก็ มีทั่วโลกเนาะ
ครับ
<laughs> ไปไกลขนาดนี้ก็ยังแบบ
อ่า
เอออุตส่าห์มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้ไหมมัน
ประมาณนี้ แล้วกลิ่นที่เหม็นสาบเราก็ยังอธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไร
อธิบายไม่ได้ค่ะ
ผมแค่งงว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปที่พระราชวังตอนนั้นเนี่ยแล้วสิ่งที่เจอเนี่ยคือเข้าไปเนี่ยมันกลิ่นมันตลอดเวลาอบอวล คิดว่าไม่น่าจะใช่สิ่งเดียวกันไม่ใช่นะไม่น่าจะใช่ผีที่เดียวกันถูกต้องไหมคุณก้อย
คิด ก็ไม่มั่นใจค่ะก็ไม่มั่นใจคือเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะหรือว่าเขามีแต่ละห้องแต่ละห้องอยู่แล้ว
อืม อ่า
เออหรือว่าเขาเดินตามเราแต่ว่า
อืม
แต่ที่น่าสงสัยคือเหมือนว่าเราเดินมาที่ตรงที่เขาขายเป็นของเป็นห้องขายของที่รื้อก่อนออกไปเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นจางๆกลิ่นจางๆที่แบบว่าที่ว่าติดติดติดมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ก็ ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าที่ตกลงมันมีอยู่แล้วหรือว่า
อืมฮึ
เขาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับในมุมผมนะผมคิดว่าผีอะมันมีทุกที่แหละบนโลกใบเนี้ย ไม่ว่าจะอยู่ประเทศอะไรนับถือศาสนาอะไร เพราะว่า หนังผีฝรั่งก็เยอะนะ
<laughs> ชินเราชินแต่เดคิวล่าไง
เออ
<laughs> ผีฝรั่งไงแต่เราไม่ชินแบบเป็น
มันแบบ หนังผีฝรั่งคือเยอะมากเลยนะอนาเบล
ค่ะ
หรือ อะไรหลายๆเรื่องอะที่มันมาจากหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้คำว่าไม่เชื่อคำว่าผีของเขาเนี่ย ทำไมเขาทำถึงทำหนังผีเยอะขนาดนี้แปลว่า
นั่น
ความไม่เชื่อของเขาเขาแค่ว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นผีแต่เขาคิดว่ามันเป็นพลังงานเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งแค่นั้นเอง
เป็นไปได้เป็นไปได้ค่ะ
เออ หรือรายการผีที่เขาไปสำรวจ หรือไปพิสูจน์ผีด้วยเครื่องมือนู่นนี่นั่นเนี่ย ของฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
ก็มีเยอะแยะมากมาย
ค่ะใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีนะอีพลังงานเนี้ย เนาะผมว่านะ
แต่ใช่แต่ว่ากลิ่นอ่ะจะแตกต่างกับผีไทยก้อยอ่ะ
ครับ
ที่สุด <laughs> ประมาณว่าของที่ก้อยไปเจออะที่ออสเตรียจะเป็นเหมือนกลิ่นฝรั่งไม่อาบน้ำอ่ะพี่เจ
อืม ครับ อืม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 
ไม่อาบแบบนานๆสาบๆแล้วก็อย่างนั้นอ่ะเหมือนกินแบบกลิ่นตัวกลิ่นเต่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นผีไทยอ่ะ อันนี้ก็เคยเจอเป็นกลิ่นแต่ว่าจะเป็นกลิ่นที่แบบน้ำอบ
ครับ
ไม่เชิง เหม็นเน่าก็ไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ยแต่จะเป็นมันจะมีกลิ่นของน้ำอบ
อ่าอ่าอ่า
น้ำอบผสมอยู่อะน้ำอบ
อ่า
น้ำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า คืออย่างสมมุติว่า
เหมือนเราส่งน้ำพระอะน้ำแบบนั้นอะ
อย่างสมมติว่าคนไทยบางทีก็จะไปเจอแบบ กลิ่นธูป
ใช่ใช่กลิ่นธูปก็ไม่เชิงกลิ่นดอกไม้
ซึ่งต่างชาติคงไม่มีกลิ่นธูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็คงเป็นพื้นที่ใครพื้นที่มันแหละผมว่านะคุณก้อยว่าเออสมมติถ้าผีที่นี่อ่ะฝรั่งอาจจะกลิ่นตัวมีกลิ่นตัวเพราะว่าเออเขากินหอมใหญ่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นอย่างนั้น อะไรประมาณน่าจะอะไรประมาณนั้นค่ะ
<laughs> เออเออของไทยนี่ถ้าได้กลิ่นน้ำอบก็เริ่มมาแล้วหรือกลิ่นธูป
ใช่
กลิ่นดอกไม้
ต้อง อะไรประมาณนั้นใช่ถ้าของไทยอะกิน
อ่า อ่า
ไม่กินดอกไม้ก็ไม่เชิงกินธูปกินน้ำหอมกินน้ำอบอะไรประมาณนั้นอะ
เออของต่างชาติอาจจะเป็นกลิ่นน้ำหอมชาแนล
จะเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลย ใช่
หรือกลิ่นอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็คือเขาผมว่ามันอาจจะเป็นรสนิยมหรือแบบสไตล์ของแต่ละผีแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยในการออกมาเออมันใช่นะผมว่าเพราะของพวกนี้มันก็อยู่ที่พื้นที่อะเนาะเออ
ใช่ค่ะ เป็นไปได้ ต้องถามคุณอุ๋มอิ่มดูว่า
ครับ
หลังจากที่สัมผัสผีหลายๆที่นี่เหมือนกันหรือเปล่า
อ่าฮะอ่าฮะผมไปทุกที่เนี่ยไปแต่ละประเทศเนี่ยผมถามเลยเห็นผีที่ประเทศนี้ไหมที่ประเทศนั้นไหมเป็นยังไงลักษณะเขาซึ่งมันมาต่างกันหมดเลยอ่ะเออ
<laughs> เหมือนกันกับที่เราเคยเจอเปล่า อื
เออ
มเป็นไปได้
อย่างทริปญี่ปุ่นที่เรากำลังจะไปเนี่ยคืออิ่มเขาเคยไปในส่วนของศาลเจ้าของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผีลักษณะก็มาต่างกัน หรือผีที่อยู่ที่ฮ่องกงเขาก็อยู่แบบเป็นที่เป็นทางเขามีเหมือนเขามีระเบียบของ
อืม ค่ะ
ของผีประเทศนั้นๆว่าเขาจะอยู่ได้แค่ไหนเขาจะโผล่ได้ไปถึงขนาดไหนผีไทยเนี่ยก็จะละเกะละกะหน่อยอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางไปทั่ว
พื้นที่ อืม อืม
ทั่วทุก
อืม
ถิ่นทุกแห่งทุกระแหง
อืม
อย่างฮ่องกงเขาบอกว่าเขาก็จะอยู่นะอย่างคอนโดหรือแฟลตของประเทศเขาเนี่ยบางทีเขาก็จะอยู่แต่เขาก็ไม่ได้ละเกะละกะเหมือนแบบ
ค่ะ
ไปอยู่ตามต้นไม้หรือต้นไทรหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ฮ่องกงเนี่ยอย่างที่ชิมซาจุยเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ต้นไทรทั้งนั้นเลยแต่กลับไม่มีผีประจำอยู่ตามต้นไทรเลย
เออแปลก
อะไรแบบนั้นน่ะเขาน่าจะมีวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ของเขาผมไม่รู้นะบางทีแบบ
อืม
อยากเรียนรู้เรื่องวิญญาณแล้วมาเขียนเป็นวิทยานิพนธ์แล้วมานั่งแบบว่า
วิเคราะห์ได้เลยค่ะพี่
เออเออเออน่าจะสนุกอะอะไรแบบนั้นแต่คือบางทีเห็นก็กลัวเนาะคุณก้อยเนาะ
ใช่ กลัวค่ะเห็นมันก็กลัว
อืม เออเพราะ
ก็เห็นมาเยอะแต่มันก็ยังกลัวอยู่ดีอ่ะ
ใช่นี่อันนี้คือตอบโจทย์ได้เลยว่าทำไมอุ๋มอิ๋มถึงไล่เกาะแต่ละคนว่ามึงเห็นผีอยู่แล้วทำไมมึงยังต้องกลัวเออนั่นแหละ
โอ้ไม่ไม่คือไม่มีคนต้องกลัวมันไม่ใช่ก็กลัว
อ่ะก็กลัว
ใช่ใช่ก็เข้าใจอะไรดูจากแบบคลิปที่ถ่ายที่โดดลงมาจากบันไดเนี่ยแล้วก็เข้าใจเลยนะว่า
ใช่ไหม เออ เออ อ่า
ยังไงก็กลัว
คือบางทีมันมาแล้วมันทำให้ตกใจคุณก้อยคืออย่างเอาง่ายๆเนี่ยคนหลบอยู่ตามมุมเงี้ยแล้วเราเดินไปแล้วอยู่มันแห่ใส่เราเงี้ยเราตกใจไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่เราก็ยังตกใจเป็นคนเนาะ
อิมมันก็โดนแกล้งมาแบบนั้นไงไอ้นั่นมันก็แห่ใส่หรือมันก็แบบอะไรใส่บางทีจิตมันโฟกัสเรื่องเรื่องนึงอยู่แล้วโผล่ไปแล้วมันมาอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ย
อื ม ใช่
มันก็อาจจะตกใจได้
ใช่ค่ะใช่
เนาะประมาณนั้น
ค่ะค่ะ
อ่ะโอเคอันนี้เรื่องราวของผีออสเตรียนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนแรกคุณก้อยงงว่าเอ้ยแล้วผีมันตามมาได้ยังไงเนี่ยจริงๆคุณก้อยเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วซึ่งไปตรงไหนก็เจอถ้าคนมันจะเจออะเออ
ใช่
อะไรแบบนั้น
ก็ขนาดที่ทำงานก็อะกลางวันแสกๆยังมีเลยอ่ะพี่เจ
อืม อืม ใช่ไหม
ใช่กลางวันเลยนะบ่ายสามเนี่ย
เออ เออ ครับ
ยังโผล่มาก็บอก
อืม
โอ้ตายละมันจะอะไรขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย
วันไหนมีใครที่มีเซนส์อยู่พยายามลองสื่อสารดูนะฮะใครสื่อสารได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาออกรายการร่วมกันเดินคู่ๆกันไป แล้วรวบรวม X-Men ขึ้นมาใหม่ <laughs> นะแล้วก็มาร่วมทำประโยชน์กันไง
<laughs> แต่ก็ไม่ถึงขนาด เออใช่แต่ก็ไม่ถึงขนาดคุณอุ๋มอิ่มกับทางที่เขาไปดูนะ
เออ เดี๋ยว ครับ
มันจะเป็นแค่แบบอย่างนั้นแหละแค่ที่เคยเล่าให้ฟังอะอืม
อ่าฮะ อืมฮึอืมฮึ
แต่ไม่แบบว่าเห็นมากขนาดนั้นเลย
ครับ
แต่ก็หลอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม มีเยอะคนอย่างคุณก้อยบางคนเขาก็ไม่กล้าเปิดตัวเขาก็เห็นแบบเงียบๆรู้สึกแบบเงียบๆมีเซนส์กันแบบเงียบๆเยอะแยะมากมายคนจำพวกเนี้ยเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปสะกิดหรือไปเปิดตัวทำไมหรือว่าจะไปสื่อสารกับเขาเพื่ออะไรบางทีเราสื่อสารไปเฮ้ยไอ้คนข้างๆจะมองกูบ้าไหมบางคนเขาก็กลัวเรื่องแบบนี้เออ
อืม ใช่ ใช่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 
ใช่เดี๋ยวผมเป็นคนยืนถือป้ายแล้วบอกว่าคนที่มีเซนส์เป็นคนปกติ <laughs> เออเอาแบบนั้นเลยไหม เพราะตอนนี้มนุษย เขาเรียกอะไรความเป็นมนุษยชนของเราเนี่ยมันเปิดกว้างแล้วเออใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานกันได้เออต่อไปคนมีเซนส์ก็เป็นคนปกติเปิดตัวมันเลยเออช่วยโลกกัน
ใช่ใช่ค่ะอื ม อืม
<laughs> เออคิดไปนู่นเนาะ
ค่ะ
บางทีเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราแบบคลิกนิดนึงแล้วมันเปิดได้เลยก็ได้
โอเค อืม
แล้วเราไม่เจอกันเอง
เออ ก็เคยแบบว่า
อ่า
เขาเคยบอกอ่ะคือคนที่ เกิดในช่วงเวลาที่ความเป็นความตายเหมือนประมาณช่วงเวลาที่โรงฆ่าสัตว์เขาฆ่าสัตว์อ่ะ
อืม
ประมาณตีเท่าไหร่นะตี 1ถึงตี 5หรอหรืออะไรเนี้ย
อ่าอ่าอ่าคือเวลาเขาตีหัวหมูเนี่ยก็จะดึกๆแบบนั้นอืม
ก็ อาจจะมีเซนส์ ใช่ค่ะใช่ก็เกิดช่วงเวลานั้น
เมื่อก่อนเคยอยู่แถวแถวหลังโรงหมู
อืม
อืม ครับ เมื่อก่อนผมจะแบบรู้เลยอ่ะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ไงบ้านเราอยู่ใกล้แล้วเราก็จะแบบได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณหนึ่ง
เป็นไปได้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับอ่ะโอเคยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก้อยด้วยนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผีเฝ้าวังอ่า
ได้ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณก้อยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ